สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถ มื้อนี้พาชมพี่น้อง ผู้ซอย ผู้ซอยพี่น้อง ปั่นนาพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ <laughs> โอ้ แนวมัดหน้าก็บ่ใส่เนาะ อ้าว ว้า พี่น้อง ฉลาดอีก เอ้า <laughs> นี่พี่น้อง ฉลาดกว่าผู้ใหญ่นะคะ พี่น้องมาชม ผลงานก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ออกรับจ้างได้แล้วบ่ นี่ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องนี่ ผลงาน 8 ขวบพี่น้อง 8 ขวบ นี่แหละ เบิ่งสกิลการขับพี่น้อง ต้นไม้เยอะเหมือนอัน <laughs> น้องสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเบิ่ง อ้าว นาผู้เจ้าพี่น้อง กกไม้หลายแหน่จักหน่อย เนี่ย เด็กก็คือเด็กนะคะ พี่น้อง ก็ค่อยๆ เรียนรู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า 8 ขวบน้องเพิ่งขับเป็นปีนี้ปีกายนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกๆ เช้าน้องจะตื่นมา น้องสิตื่นมา เป่ากอง เช็ครถซอยคู่มื้อนะคะพี่น้อง เป่ากอง เติมน้ำมันซอยคู่มื้อ ขับรถเข้ารถออกเนาะ น้องก็ไถเป็นตอนปีนี้ ปีกายมานี่ ตอน 6 ขวบ 7 ขวบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้อง 8 ขวบพอดี ก็ประมาณนี้เลย ค่อยไปนะคะพี่น้อง ตามภาษาเด็กน้อย ก็อยู่ในการควบคุมแล้วก็ดูแลของผู้ใหญ่นะคะ บ่มาม่าเนาะพี่น้องเนาะ ถึงอันนี้น้องก็ต้องถอยหลังเก็บนะคะพี่น้อง ค่อยๆ เรียนรู้ เบิ่งเอาพี่น้อง พ่อย้านแต่อันนั้น <laughs> นี่ พี่น้อง <laughs> พาชมยาวๆ นะคะ นี่ประมาณนี้เลย แต่เสียดายน้องบ่ได้อันนั้นพี่น้อง น้องบ่ได้ใส่แนวปิดหน้าปิดจมูกนะคะ ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์จะดีใจนะคะพี่น้อง ถ้าวันไหนไปโรงเรียนก็หน้ายูๆ แน่จักหน่อยพี่น้อง แน่ เบิ่งเอา ฝุ่นนะคะ เสียดายที่น้องบ่ได้ใส่แนวปิดจมูก 8 ขวบทุกวันนี้สามารถซ่อยพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้นะคะพี่น้อง นี่ก็แล้วแต่พ่อแม่บางคนก็ไม่ให้ลูกจับนะคะพี่น้อง ย้านลูกเจ็บ ย้านเป็นอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นก็คอยระมัดระวังกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้บางครั้งมันก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่าเด็กมันชอบ เด็กมันมักนะคะพี่น้อง ลูกข่อยก็คือกัน อันนี้เป็นหลานนะคะพี่น้อง หลานที่เพิ่นมาเช็ครถ เติมน้ำมันซ่อยคู่มื้อ โอ้ย ขี้ฝุ่น ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนำเด้อพี่น้องเด้อ น้องปั่นคนเดียวนะคะ นา 7-8 ไร่ น้องปั่นคนเดียวแล้ว แสดงก็ประมาณว่าน้องมีความอดทนแล้วก็ใจรักแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ถึงนา 7-8 ไร่น้องปั่นคนเดียวนะคะ พ่อก็งอยคันนาเบิ่ง ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ถ้าใจไม่รักก็จะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเด็กเมื่อเทียบกันหลายๆ คนนะคะ เด็กประมาณนี้ บางคนมันก็ชอบบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ามักเด้เนาะจั่งเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ คือกันกับนบรถไถล่ะ นบรถไถ ขับรถไถน้อยแต่ส่ำนี่แหละพี่น้อง แต่ 6-7 ปีเนาะ ส่ำนี่แหละ ขับรถไถนะคะพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ความชอบ นบรถไถนี่ชวนไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ แก่นกึกพี่น้อง เฮ็ดสวนไป ไปนอกไปนาก็บ่ สิอยู่ส่ำนี้เพิ่นว่า หากินพอส่ำนี้ล่ะ อยู่บ้านเฮาสำบายใจดีเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ ดูสกิลน้องพรนะคะพี่น้อง ตอนฮอดกกไม้ โอ้โห